สวัสดีครับ ครับช่วงเช้าๆครับวันนี้ ก็มีเสียงนกนะครับบรรยากาศ ก็ดีนะครับผมไม่ร้อนนะครับ ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าจะร้อนในช่วงสายๆครับพอสายกลางวันก็ร้อนมากนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูร้อนหรือว่าฤดูแล้งแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะนำเสนอนะครับ ปุ๋ยที่ เรียกว่าอะไรดีครับเรียกว่า วัสดุ เรียกว่า สาร เรียกว่าน้ำอ่าเรียกว่าน้ำดีกว่าครับ น้ำที่ใช้บำรุงพืช นะครับ ผมไม่ได้เรียกว่าปุ๋ยนะครับผม ที่ผม ทำไว้นะครับก็คือจากเศษอาหารนะครับจากเศษผักผลไม้หรือว่าเศษข้าวหรือว่าเศษน้ำแกง น้ำพริกต่างๆยกเว้นแต่พวกเศษพวกเนื้อพวกไก่พวกปลาต่างๆเพราะว่ามันย่อยยาก ผมเอาพวกเศษ ผลไม้เศษใบ ผัก ผลไม้ต่างๆหรือว่าเศษข้าว ต่างๆนะครับหรือว่าเศษน้ำพริก หรือว่าน้ำแกงต่างๆครับ มาไว้ในถังนี้นะครับก็ประมาณสองเดือนนะครับเดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นอย่างไรครับผม นี่ มันก็เป็นอย่างนี้ครับผม ก็ข้างบนก็จะเป็นราสีขาวนี่ฮะ เป็นราสีขาว ราสีขาวเขาบอกว่าตัวนี้เป็นราดีนะครับ เป็นราดีสีขาว นะครับ จากพวกมะเขือเนี่ย มะเขือ ลูกเล็กนะครับ จากเศษมะเขือเศษ ผลไม้นะครับพวกมะม่วงพวกน้ำพริก พวกเศษต่างๆเนี่ยมะยมก็มีนะครับ พวกเศษผักผลไม้ง่ายๆนะครับผมหรือว่าเศษข้าว ครับ ผมก็เอามาใส่ในถังนี้นะครับผม เนี่ยเป็นลักษณะสองเดือนนะลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วถ้ามันมีกลิ่นนะครับผมใช้ตัวนี้ นี่ที่ผมทำอยู่ ตัวนี้ก็คือจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับที่ผมทำไว้ ทำง่ายนะครับผมประหยัดมากนะครับ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ตัวนี้ ก็ประหยัดมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นเหม็นตัวนี้ช่วยกำจัดได้กำจัดน้ำเสียกำจัดกลิ่นเหม็น แล้วก็ช่วยย่อยสลาย เศษต่างๆนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้มาย่อยสลายแล้วก็กลิ่นมันจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมประมาณสองเดือน เริ่มย่อยสลายนะครับนี่มะยม นี่ครับตัวนี้จะเป็นเม็ดมะยมครับ ใส่หมดเลยใส่ข้าว ใส่น้ำแกงใส่น้ำพริกที่เหลือใช้นะ มะนาวก็มีเนี่ยมะนาว สองเดือนยัง ยังเป็นประมาณนี้นะครับสองเดือน เห็ดก็มีนะฮะเห็ดที่เหลือ แกงเห็ดนะครับที่เหลือผมก็ใส่น้ำซุปยิ่งดีเลย เพราะน้ำซุปมันมีทั้งชูรส ทั้งเครื่องปรุงอาหารต่างๆก็ใส่รวมกันเลยนะครับไม่เป็นไร นะครับมาใส่ในถังนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เริ่มเป็นน้ำแล้วนะครับนี่ ก็เป็นน้ำ เริ่มย่อยสลายนะครับสองเดือน นะครับย่อยสลาย นะครับพวกผักเศษผัก ย่อยสลาย นะครับ นี่จะเป็นน้ำเริ่มจะเป็นน้ำแล้วนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นผัก นะครับข้าวเศษข้าวต่างๆก็จะเป็น น้ำต่างๆนะครับเป็นน้ำที่ช่วยบำรุงพืชนะครับผมตั้งชื่อให้อย่างนี้แล้วกัน น้ำที่ช่วยบำรุงพืช นี่ยังไม่เป็นนะครับผมผมมาดูว่ามัน ประมาณไหนอะเนี่ยประมาณนี้นี่เศษผักยังเหลืออยู่ นะครับ ถ้าอยากให้ย่อยสลายไวๆเราก็ไปขอ ที่กรมพัฒนาที่ดินก็คือ สารที่ ช่วยย่อยสลายที่กรมพดหนึ่งพดสองนะครับพดหนึ่งพดสองมาช่วยย่อยสลายได้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ากรมพัฒนาที่ดินอยู่ตรงไหนครับตรงนี้ ก็เลยไม่ได้ไปขอถ้าตอนนั้นมันจะย่อยสลายไวขึ้นนะครับ ช่วยให้ย่อยสลาย เร็วขึ้นนะครับจะเป็นพวกพดหนึ่งพดสองครับผม จากกรมพัฒนาที่ดินเขามีแจกฟรีนะครับให้กับประชาชน นะครับ ก็ช่วยย่อยสลายช่วยในการทำปุ๋ยหมักต่างๆนะครับผม ก็ไปหาศึกษา หรือว่าไปขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินแต่ว่าผม แถวนี้ผมไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมก็เลยทำอย่างนี้เลย ง่ายๆครับผมเสียดายเศษผักที่เราไปทิ้งนะครับ เศษ ข้าวเศษอะไรที่เหลือใช้นะครับผม ต่อไปผมก็ใช้ อี เอ็ม ถ้ามันมีกลิ่นหรือว่า เพิ่มการย่อยสลายก็ใช้ อี เอ็ม ไปเลยนะครับผม ที่ใช้ได้ตามความพอใจนะครับผม แล้วแต่เราจะใช้นะครับไม่จำกัดไม่จำกัด นะครับตัวนี้จนจุ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ครับ ใส่ในผักผักก็งามนะครับ นะครับช่วยกำจัดกลิ่นด้วยนะครับไม่มีกลิ่นนะครับผมนี่ ที่ผมหมักไว้อย่างเงี้ย ก็ไม่มีกลิ่นออกมาเลยนะครับดีมากนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ ก็ผมจะหมักไว้จนกว่าจะพวกนี้จะย่อยสลายหมด น่าจะใช้ได้นะครับผม เพราะว่า หมักในถังนี้ไว้เลยนะครับ วางตากแดดก็ได้นะครับผม วางตากแดดมันจะได้รับความร้อน ทำให้ย่อยสลายไว นะครับ หรือว่าวางในที่ร่มก็ได้แล้วแต่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นเศษอาหารที่เหลือใช้ก็สามารถนำมาเป็นปุ๋ย ว่านำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ช่วยในการ ทำให้พืชเรา สวยงามโดยไม่ต้องไป ซื้อปุ๋ยเคมี นะครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีมัน ค่อนข้างจะแพงมากนะครับ ปุ๋ยเคมี นะครับแพงเหลือเกินนะครับผม กำไรก็อยู่ที่ปุ๋ยเนี่ยครับ หรือว่ายาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า เกษตรกรไม่ค่อยได้นะครับกำไรก็ตกอยู่ที่นายทุน นะครับ เป็นทางอ้อมนะครับ บางคนมองไม่เห็นนะครับผม ทำมา ปลูกผักปลูกอะไรมามองไม่เห็นนะครับ ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมา มองไม่เห็นว่า ทำไมขายไปมันไม่ได้กำไร เพราะว่ากำไรส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ปุ๋ย หรือว่าสารเคมีต่างๆนะครับ เพราะว่าเจ้าสัวต่างๆเขารู้ครับ เขาเก่งเขาฉลาดนะครับ เขาไม่ต้องลงทุนนะครับแค่ขายปุ๋ยเขาก็กำไรเยอะแล้วนะครับเยอะกว่าชาวนาเยอะกว่าชาวสวนเยอะกว่าชาวไร่ที่ทำ เยอะกว่าสวนผักที่ทำสวนหนึ่ง นะครับ ลูกลูกหนึ่งกระสอบหนึ่งก็ กำไรเยอะนะครับผม ลูกละเป็นพัน ก็สำหรับจุลินทรีย์ เอ็ม ก็ ประโยชน์มันมีเยอะแยะนะครับช่วยย่อยสลายนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงพืชทำให้พืชเจริญเติบโตดีนะครับ การทำก็ง่ายการต่อหัวเชื้อก็ง่ายนะครับ ก็คือใช้น้ำผมใช้น้ำแค่หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรกว่าๆนะครับผมปริมาณเอาเนี่ยขวดประมาณนี้นะครับ ก็หนึ่งลิตรกว่าๆแล้วก็ ใช้กากน้ำตาลสามช้อนเองแล้วก็ใช้หัวเชื้อ จุลินทรีย์ อี เอ็ม แค่สามช้อนนะครับผสมกันแล้วก็ หมักทิ้งทิ้งไว้อย่างนี้ครับผมทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ยจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับต่อขยายหัวเชื้อง่ายนะครับผมประหยัดต้นทุนมากนะครับ ขวดหนึ่งก็ ไม่ถึงห้าสิบตังค์นะครับผม <laughs> สลึงหนึ่งถึงหรือเปล่าครับไม่ไม่ถึงนะครับผมนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้ ได้เยอะนะครับผมนะครับขวดหนึ่งนี่ฮะ เกษตรอินทรีย์ต้องรู้วิธีทำปุ๋ยหมักหรือว่าทำหัวเชื้อต่างๆนะครับผมต้องเรียนทำตัวนี้ก่อนแล้วก็ทำดินให้ดี อันดับแรกก็คือปลูกพืช หนึ่งต้องดิน ดินดีนะครับแล้วก็ปุ๋ยต้องดีครับ ดินดีไม่พอต้องปุ๋ยต้องดีด้วยครับผม ดินดีปุ๋ยดี น้ำต้องดีครับผม และก็พันธุ์พืชที่เรามา ปลูกก็ต้องดี ก็มีพันธุ์พืช นะครับดินดี พันธุ์พืชดี น้ำดี ปุ๋ยดีนะครับดินดีพันธุ์พืชดีน้ำดีปุ๋ยดีสี่อย่างนี้นะครับผม ปัจจัยของเกษตรกรและก็ ที่ ขาดไม่ได้ก็คือถ้าเป็นพวกผักที่มีแมลงเยอะๆก็คือ ทำยา ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาไล่แมลงนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเกษตร ง่ายๆแต่ว่ามันยาก นะครับ ดินกว่าจะได้ดีก็ยากครับผมกว่าจะได้เข้า เป็นรูปเป็นรอยกว่าจะได้เข้าให้พืช เขามี เจริญเติบโตดีก็ค่อนข้างยากนะครับ นะครับ ก็ต้องเข้าใจพืชว่าพืชที่ไหนใช้ดินแบบไหนนะครับก็หลายอย่างนะครับ อ่ะมาดู น้ำที่ผมทำสองเดือนนะครับก็เนี่ยจะเป็นพวกเศษผักผลไม้เนี่ยครับผม นี่สองเดือนก็ได้ประมาณนี้ครับผมยังไม่ย่อยอ่ะยังไม่ย่อยหมดนะครับ ยังมีเศษอยู่นี่ฮะ เศษมะละกอยังเห็นอยู่นะฮะมะละกอ ก็ยังอยู่นะครับผม แต่ก็เป็นน้ำเยอะแล้วแล้วก็ย่อยสลายเยอะแล้วนะครับ พวกเศษเล็กๆต่างๆก็ย่อยสลายนะครับ น่าจะเป็นหมัก ครั้งหนึ่งก็ทิ้งไว้นะครับผมก็ ไม่ได้มีผลอะไรครับผม ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับจนกว่าจะเป็นอาจจะเป็น หลายเดือนนะครับอาจจะเป็นครึ่งปีหรือว่าหนึ่งปีค่อยออกมาใช้ได้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับช้าหน่อย แต่ว่าก็ยังดีกว่าที่ ไปทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็เป็น เศษอาหารที่ เยอะมากนะครับผมสำหรับชีวิตในเมืองนะครับ พวกเศษอาหารเศษ ข้าวเศษ น้ำพริกเศษ เศษอาหารที่เราทานไม่หมดนะครับแล้วเอาไปทิ้งในถังขยะค่อนข้างจะมโหฬารนะครับผม เอาไปดูในกองขยะ ที่เขาไปทิ้งนะครับจะเยอะมากนะครับพวกเศษพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยลดนี่แค่ครอบครัวเดียวนะครับผมก็ผมเก็บได้เป็นถังเลยเนี่ยสองเดือน นะครับเก็บได้เป็นถังนี้ครับ อันนี้ผมยัง เก็บไม่หมดนะผมไปทิ้งด้วยนะครับผม เพราะว่าผม ไม่มีถังหมักมีแค่นี้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มี อะไรมากมายนะครับก็ให้ดูว่าที่ผมหมัก ที่ผมเคยทำคลิปว่า เอาข้าวที่เหลือเศษวัสดุที่เหลือใช้จากการรับประทานอาหาร เอาไปไหนเป็นยังไงไปอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาบอกเลยว่า ผมมาหมักไว้ในถังนี้เหมือนเดิมแต่ว่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับสองเดือน หมักเป็นแบบธรรมชาติ นะครับโดยใช้ใช้ จุลินทรีย์เอ็มแต่ว่าไม่ได้ ไม่มีตัวเร่ง หัวเชื้อที่จะย่อยสลายนะครับ ถ้ามีตัวเร่งก็ต้องไปซื้อเอาหรือว่าต้องไปหาที่กรมพัฒนาที่ดิน ก็จะเป็นพวกพดหนึ่งพดสองนะครับผม หรือเป็นตัวเร่ง นะครับผม ขอคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้ผม ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ